ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ชื่อสาวิตรีทนเสนนะคะ นามปากกานิตามาศิรินะคะ หรือจะเรียกเล่นๆว่าแตงโมก็ได้ค่ะ
ครับผมวันนี้เรามีหนังสือเล่มใหม่เล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นรวมบทกวีนะคะ จากในช่วงประมาณเอ่อห้าปีที่ผ่านมาค่ะ ในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ก็เล่มนี้มีชื่อว่าเราอยู่บนดาวดวงเดียวกันไหมนะคะ ก็ได้พี่จี๊ดละเวงปัญจสุนทรนะคะ เป็นบรรณาธิการนะคะ ก็โดยโดยรวมของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นบทกวีร่วมสมัยนะคะ ก็เขียนขึ้นจาก ประสบการณ์ในชีวิตอะค่ะ ทั้งที่ทำงานที่บ้านนะคะ แล้วก็ ติดตามข่าวสารทางโทรทัศน์นะคะ ก็ได้แรงบันดาลใจจากข่าวสารนะคะ แล้วก็ชีวิตประจำวันนะคะค่ะ
ปกติที่ผ่านมาเรามีผลงานมาแล้วกี่เล่มครับเยอะไหม
มีมาเล่มเล่มนี้เป็นเล่มที่สามค่ะค่ะ
ครับผมอ่าเล่มนี้ถ้าคนอยากได้หาซื้อได้ที่ไหนครับบูธอะไร
ก็หาซื้อได้ที่บูธสมาคมนักเขียนนะคะ หรือว่าซื้อที่ศูนย์หนังสือจุฬาก็มีขายค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ